สวัสดีค่ะ มื้อนี้เวิงซีพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำซอสสปาเกตตี้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็น อ่า ผงสำเร็จรูปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ในการที่จะมาเฮ็ด อ่า สปาเกตตี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องว่า มีส่วนผสมอิหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นซอสที่เป็นซองเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ เวิงซีเอาไปผสมกับน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนน้ำก็กะเอาค่ะพี่น้อง มักน้ำน้อยน้ำหลาย ก็กะเอาตามใจชอบเลยค่ะ เพราะว่าเวิงซีบ่ได้มีสูตรอิหยังที่ตายตัวค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกินแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆเนาะค่ะ แล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะพี่น้อง หอมใหญ่ซอยเป็นตอนน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ซอยตอนน้อยๆ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะพี่น้อง แครอทเพิ่มสีสันเนาะ แครอทเพิ่มสีสันค่ะพี่น้อง ให้สีสันสวยงาม แล้วก็ตามด้วย เนี่ยค่ะ จะเป็นหมูสับค่ะพี่น้อง เป็นหมูสับค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง เวิงซีจะเติมซอสมะเขือเทศค่ะพี่น้อง ค่ะ เติมซอสมะเขือเทศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อเพิ่มสีสันของน้ำซอสสปาเกตตีเนาะค่ะพี่น้อง เราไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องว่าการ อ่า เฮ็ดน้ำซอสสปาเกตตีมีขั้นตอนอิหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแรกค่ะพี่น้อง เอาหัวหอมใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้อง ลงไปเจียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาลงไปเจียวค่ะ เจียวจนหัวหอมใหญ่เฮานี่ อ่า ได้ที่เนาะค่ะพี่น้อง เจียวไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่หัวหอมใหญ่เฮาได้ที่แล้ว ตามด้วยแครอทค่ะพี่น้อง เทลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ผัดไปจนแครอท เอ่อ สุกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้องพอแครอทได้ที่แล้ว ตามด้วยหมูสับค่ะพี่น้อง เอาหมูสับลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ผัดจนหมูเฮาสุกพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ผัดจนหมูสุกเนาะค่ะเนาะ พอหมูเริ่มสุกแล้วตามด้วย เนี่ยค่ะ พระเอกของเฮา <laughs> น้ำซอสมะเขือเทศค่ะพี่น้อง เพิ่มสีสันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้กับน้ำซอสสปาเกตตีให้น่ากินเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้กัน เอ่อ เข้ากันค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งสีก็ได้ คนให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เติมด้วยน้ำซอสเนาะค่ะที่วึงสีผสมกับน้ำไว้เมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เทลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง การเฮ็ดน้ำสปาเกตตี้ของวึงสีก็บ่ได้มีอิหยังที่ยุ่งยากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ แต่ก็แซ่บค่ะพี่น้อง สีสันน่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เลยค่ะสูตรวึงสี เอาละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ซอสของเฮาก็เริ่มได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซอสเริ่มได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง วึงสีต้มเส้นไว้แล้ว วึงสีต้มเส้นไว้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาตักราดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตักราดเลยค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันค่ะว่าสีสันของสปาเกตตี้จะน่ากินส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะวึงสีขอฝากเป็นกำลังใจให้วึงสีนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วึงสีไปยาวๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะบัดนี้ ไปกินสปาเกตตีกันเลยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้วึงสีฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้วึงสีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ